อ๋อครับขออภัยครับเมื่อกี้ ความจำเต็มครับเลยต้องมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ โอ้เนาะ ก็เลยไม่ได้อัปเดตครับเพราะตัดต่อไม่เป็นครับ พอเราถ่ายแล้วตัดต่อไม่เป็นก็เลยลงแบบนั้นไปเลยครับเนาะ น่าสมเพชเหลือเกินครับผมไม่มีใครช่วยตัดต่อครับเลยต้องทำเอง นะฮะ ก็เลยจะให้มาดูยอดขายของเราครับน่าจะได้อัปเดตแล้วครับผมยอดขายของพวกเราเนาะ ถึงเวลาแล้วครับเนี่ยถึงเวลาปิดร้านแล้วครับอัปเดตยอด ขายของวันนี้ครับวันที่สิบเก้าครับผม อ๋อครับมีเรื่องจะเล่าอีกเรื่องนึงครับผมจำได้แล้วว่าจะเล่าอะไร วันนี้พวกเราสั่งสินค้าเข้าไปครับเพราะว่า อ่ารอบที่แล้วพวกเราไม่ได้สินค้าที่เราต้องการครับสินค้าที่เราขายดีสินค้าที่น่าจะมีให้ขายครับนะสินค้าที่น่าจะมีให้ขายก็ ยกตัวอย่างครับผมก็เป็นน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชทุกอย่างไม่มาสักอย่างครับผมน้ำมันพืชสี่ห้าอย่างที่เคยมาไม่มาครับตรงนี้ พวกเราก็เลยเขียนรายการพิมพ์ส่งจิ๊บแล้วอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำมันพืชสั่งไปมันเต็มสต็อกไหม
บางอย่างมี
บางอย่างมี ต้องสั่งไง เนาะที่ต้องการอ่ะอะไรที่ต้องการเราก็สั่งไปเลย
ใช้ทู่ขวดเล็ก นี่
เอาเราสั่งคนใหญ่ไม่ใช่บอ
ขวดใหญ่มันอีกรอบเลยฟังอยู่
อ่านั่นแหละ นี่ครับสินค้าถูกดีมาตรฐานครับขนาดพวกเราสั่งไปครับอย่างครับ
ขวดที่สาม
อย่างวันนี้ครับ ทางพนักงานพวกเราสั่ง น้ำมันพืชครับลองกดสั่งไปครับอันที่พูดถึงถึงลองครับลองกดสั่งไปอย่างละห้าลังครับสี่อย่างห้าอย่าง ทางถูกดีแจ้งมาทางคอมนะครับนอตเด้งมาว่าสินค้าไม่มีในสต็อก นี่ฮะแล้ววันจันทร์ผมจะเอาอะไรขายครับ นี่ครับผม สินค้าที่น่าจะได้ขายก็ไม่มีอะไรขายครับผมเนาะฝากถึงถูกดีมาตรฐานครับเผื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาชมก็นี่ฮะผมเนาะ เป็นข้อคิดเห็นหรือว่าเสียงสะท้อนจาก partner ครับ ว่าพวกเราไม่มีสินค้าที่จะขายครับ สินค้าที่จะได้ขายก็ไม่ได้ขายครับผมเนาะ นี่ฮะ สินค้าที่พวกเราขายได้แล้วก็ลูกค้าหาก็คือน้ำมันพืชครับความหวังของลูกค้าความหวังของชุมชน ที่จะได้สินค้าราคาถูก ที่เขา ยิงตรงมาหาพวกเราคือมาร้านถูกดีเพราะหวังว่าน้ำมันพืชถูกดีจะถูกกว่า ร้านโชห่วยชุมชนของพวกเราแถวนี้ครับผมเนาะ แต่แล้วร้านถูกดีก็ต้องทำให้เขาผิดหวังเขาต้องกลับไปซื้อร้านโชห่วยอีกครับผมเนาะโชห่วยที่เป็นในชุมชนของพวกเราครับเพราะเขาไม่ได้จำกัดครับเขาซื้อมาขายได้ครับ เขาซื้อมา จากร้านข้างนอกครับอาจจะซื้อจากจากที่แล้วก็มาตั้งขายได้พวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะขายครับเนาะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะขายได้ครับไม่มีสิทธิ์ที่ซื้อมาขายได้จริงๆแล้วทางร้านพวกเราสามารถที่จะ ไปซื้อมาขายก็ได้ครับข้างๆแต่ไม่อยากทำครับเนาะไม่มีก็ไม่ขายครับผมนี่ฮะไม่มีก็ไม่ขายครับแล้วเราขาวอะไรสั่งเนี่ย ของมาชวน ของใคร อ้าว แล้วก็อีกอย่างครับที่นำเสนอไปเรื่องของสุราขาว สี่สิบ ดีกรีครับ สุราขาว สี่สิบ ดีกรีครับ เราไม่มีสินค้าครับเนาะ ไม่มีสินค้าเลย นะฮะ เพราะว่ายอดก็จะหายไปเยอะครับ ผมก็อยากรู้ว่าทำไมเราไม่มีสินค้าที่ พวกเราต้องการเนาะ ถ้าได้สินค้า ของอาทิมาศครับเหล้าสุราที่เป็นของสตึกเนี่ย มาสามารถที่จะมียอดรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เราสามารถที่จะมียอดเพิ่มขึ้นจากที่เราขายทุกวันแน่นอนครับเนาะ เนี่ย แล้วก็สินค้าบางพื้นที่ครับอยากขออนุญาตอีกรอบนึงครับขออนุญาตอีกแล้วครับ อ่าสินค้าประเภทเบียร์สิงห์ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าแถวบ้านผมในบ้านนอกหรือเปล่าหรือว่า กินเบียร์สิงห์ไม่เป็นกันหรือเปล่าครับ มันก็ราคาไม่ต่างกันมากครับเบียร์สิงห์กับเบียร์ลีโอเนาะเบียร์สิงห์นี่ขายไม่ได้เลยใช่ไหม ตั้งแต่เปิดร้านมาครับครึ่งเดือนแล้วเนาะ นี่ฮะน้องจีจี้บอกว่า ขายได้ลัง เพิ่งขายได้ลังเดียวครับแต่ว่าเบียร์อย่างอื่นนี่ออกกระจุงกระจายครับเนาะแต่เบียร์เบียร์สิงห์เนี่ย แถวเรานี่ไม่ได้ขายเลยครับผมเนี่ยฮะ ไม่ได้ขายเลยเบียร์สิงห์ ก็แปลกครับเพราะว่าเป็นอาจจะเป็นกับพื้นที่หรือเปล่าอาจจะเป็นกับสถานที่นะหรือว่า บริบทชุมชนตรงนั้นตรงนั้นครับนะฮะ เนี่ยพวกเรา พนักงานครับ ขยันขันแข็งครับแต่งตัวสะอาดสะอ้านสีแดงถึงจะไม่มี กันเปื้อนสุกดีใส่เพราะว่ามันร้อนครับมันใส่ไม่ได้ครับเลยก็ใส่แต่เสื้อสีแดงครับเพราะเราต้องใส่สีแดงเนาะ อ่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นโทนสีเดียวกันนะฮะ ต่อไปก็จะเหลือแค่เจ๊จิ๊บครับที่ขายคนเดียวครับถ้าน้องๆอ่าไปเรียนหนังสือแล้วก็น่าจะเหลือแต่เจ๊จิ๊บครับที่จะดูแลถูกดีกับพวกเราเนาะช่วงนี้ก็ให้ดูแลช่วยกันไปก่อนนะ นี่ฮะ ต้องเดินจัดครับ ก่อนปิดร้านก็ต้องพากันเดินจัดสินค้าครับเรียงสินค้าครับเอาสินค้าในสต็อกมาเรียงนะฮะนี่ครับผมเนาะ อันนี้ไม่ใช่ลูกค้านะครับเป็นแม่ค้าครับเดินจัดสินค้าเรียงสินค้าเติมเติมสินค้าครับก่อนปิดร้าน นี่ฮะได้คอนเทนต์แล้วก่อนปิดร้านพวกเราก็ต้องเดิน เติมสินค้าครับเนาะเนี่ย นะ อ่ะสองทุ่มแล้วครับผมจะขออนุญาตอัปเดตยอดแล้วครับผมว่าวันนี้พวกเราขายได้เท่าไหร่ครับผมเนาะ ฮะเดี๋ยวเข้าไปอยู่กันครับผมว่าพวกเราขายได้เท่าไหร่ครับ โอ้ยเหยียบคนครับโอ้ยเหยียบคนครับเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตสต็อกกันครับว่าวันนี้เราจะขายได้เท่าไหร่ครับผม เข้ามาดูก่อนครับ
เอ้ย มาดูตรงนั้นไปนู่นนู่นนู่น
<laughs> ลูกค้าครับ
เอา
รองเท้ารองเท้าขาด ไอ้น้อยเบอร์ป้องนะ
ต่างเนาะ
มีค่าอะไร
ทำมันเลยเนาะ
อ้าวขายมันเนี่ยนะ
ยังไม่ได้โถน
เอา
มัน
เนี่ย
ดกลงหน้า
ยอดอันนี้เปิดตรงไหนนี่
เบียร์สองขวดอีโอสองขวด
ว้าเนี่ยฮะปิดท้ายรายการครับเสียบุญเกิดครับนี่ฮะเสียบุญเกิดผู้กว้างขวางแห่ง
หนึ่งสี่สาม
อ่า ตำบลพวกเราครับผมเนาะ นี่ฮะอัปเดตยอดครับยิงยังไม่ยิงเบียร์ครับผมจะขออนุญาตอัปเดตอ่ายอดสุดท้ายเลยว่าหลังจากที่พวกเรายิงเบียร์สองขวดนี้ ยอดของเราจะเท่าไหร่ครับเราจะได้ปิดประตูสักทีเนาะ อ่ะ
ไปเถอะ
ขวดเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
โอ้โหราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะผมไม่เคยกินเลยก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ย
กิน
<laughs> กินกินแล้วได้รู้ว่าจะลองกินเผื่อจะได้รู้ราคาครับนี่ฮะ นี่เบียร์สิงห์ก็ถูกครับเบียร์สิงห์ก็ไม่แพงครับเนาะเนี่ยพอเราจะปิดร้านแล้วจะอัปเดตครับเมื่อกี้ก็พนักงานพวกเราก็เดินอ่า
สีนั่นก็ได้
ฮะ มีทุกอย่างในเจนซี่ก็มี จะกินอะไรเมาเลยไม่ทุกเมา อ่ะ ยอดครับผมขออนุญาตอัปเดตครับสิบเก้าเดือนสอง สองพันยี่สิบสองครับหนึ่งสี่สี่สองสี่โอ้โหครับไต่ขึ้นอีกแล้วครับถือว่าใช้ได้ครับผมร้านพวกเราเนาะเนี่ย สิบเก้าเดือนสอง สองพันยี่สิบสองครับหนึ่งสี่สี่สองสี่ครับผมถือว่ายอดดีขึ้นครับวันนี้ตบมือให้พวกเราหน่อยครับนี่นะนี่ตบมือให้หน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยนี่เชื่ออีกครับผมเนาะอ่าตบมือให้ตัวเองอีกครับผมเนาะ นี่ฮะร้านเราสะอาดจริงครับเพราะว่าพนักงานพวกเราขยันครับผมไปดูมาหลายที่แต่ว่าไม่ได้ว่ายอพนักงานพวกเราหรือว่าทีมงานพวกเราครับพวกเราทำได้สะอาดสะอ้านครับผมเนาะนี่ฮะถือว่าจัดเรียงได้สะอาดครับแล้วก็เติมสินค้า ช่วงเย็นก่อนจะปิดร้านเราก็พากันเติมสินค้าครับเนาะในเชลฟ์ให้เต็มครับเนาะ ฮะ ก็วันนี้ถือว่ายอดดีขึ้นเรื่อยๆครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ